อะไร
สวัสดีครับน้องๆทุกคนขอต้อนรับสู่ร้าน NDA Shop เพจขายบาร์บี้ราคาถูกมากนะครับ วันนี้มีนางแบบมาใหม่อีกหนึ่งตนแล้วนะครับ หรืออีกหนึ่งกล่องนั่นเอง พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่มาพร้อมกับน้องเมื่อวานนะครับ วันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าคือตัวอะไรนั่นก็คือ นี่เลยครับบาร์บี้ look นั่นเองนะจ๊ะ เป็นเวอร์ชั่นที่ทันสมัย 2014 นั่นเอง น้องมีผิวสีแทนนะครับเดี๋ยวดูกันเลยนะ เห็นไหมผิวสีแทน แทนที่จะขาว สวยมากๆเลยนะครับ แพคเกจจิ้งสวยงามอย่างดี รับรองว่าต้องเป็นนางแบบที่ดีของร้าน NDA Shop ได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดชื่ออะไรเดี๋ยวพี่จะแนะนำให้ฟังอีกรอบนึงนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปแกะนางออกจากกล่องก่อนนะครับ บ๊ายบาย